สวัสดีครับ มีเครื่องเข้ามาอีกหนึ่งเครื่องนะครับเป็นเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แถวนี้ใช้ อี ที หนึ่งร้อยสิบ กันเยอะนะครับ ทุกหลังคาเรือนนะครับโดยจะมีแต่ อี ที หนึ่งร้อยสิบ อ่าตัวนี้เป็นน้ำมันออก ด้านล้อช่วยแรงนะครับ จะสังเกต ดูว่านะครับที่ซีลจะไม่ออกนะครับ อันนี้ทำการล้างแล้วนะครับล้างแล้ว ล้างด้วยน้ำอัดแรงสูงนะครับ สังเกตดูว่า ด้านขอบซีลด้านเพลาข้อเหวี่ยงจะไม่ออกนะครับ จะมาออกด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่จะล้างเสร็จไว้ ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ น้ำมันจะมาออกด้านล่างนะครับ อ่านะครับ บางคนเข้าใจว่าเป็นออกซีลข้อเหวี่ยงนะครับ อ่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเปลี่ยนซีลก็จะไม่หายนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน โอลิงทั้งชุดนี้นะครับจะมีโอลิง อยู่ในฝา อยู่ในฝาอ่า ครอบติดเพลาข้อเหวี่ยงนี่นะครับ ตัวนี้ก็ต้องต่อถอดมาเป็นทั้งทั้งชุดนะครับต้องผ่าเครื่องสองด้านสามด้านนะครับ อ่า อ่าสาเหตุที่ออกนะครับก็ น่าจะเกิดความร้อนนะครับเครื่องเกิดความร้อนทำให้โอลิง มีอาการกรอบ ถ้าปล่อยให้น้ำมันออกนานๆนะครับ ผลเสียก็จะมีหลายอย่างนะครับ น้ำมันก็จะไปอยู่ในพัด เข้าไปในพัดลมนะครับเข้าไปในแผงหม้อน้ำนะครับ ทำให้ หม้อน้ำอุดตันนะครับระบายความร้อนไม่ดีนะครับทำให้เกิด ความร้อนนะครับ ทำให้ละอองน้ำมันไปจับกับรังผึ้ง และเศษดินเศษอะไรก็จะไปจับที่รังผึ้ง พัดลมก็ระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ ก็ถ้าเป็นก็จะให้จะให้ ออกนานนะครับให้รีบเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องเราร้อนด้วยนะครับ มันจะลามบานปลายไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นนะครับ <coughs> ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ จะตีเข้าไปลึกมากนะครับ มีผลเสียอย่างไรนะครับสำหรับซีลข้อเหวี่ยงที่ตีเข้าไปลึกนะครับ ด้านในจะเป็นรูน้ำมันนะครับ เป็นรูน้ำมันเครื่อง ถ้าเราตีเข้าไปลึกมากนะครับมันจะ ไปอุดตันทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับ ถึงไม่อุดตันก็น้ำมันเครื่องก็จะเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะครับ พยายามตี แค่เสมอนะครับหรือว่า พ้นรอยเก่านิดนึงเพราะว่าถ้ารอยเก่ามันมีรอยกิ่วรอยสึกแล้วนะครับเราก็ตีขยับเข้าในแค่นิดเดียวก็พอนะครับ ถ้าตีไปลึกมาก จะทำให้ <coughs> จะทำให้ไปอุดทางเดินน้ำมันได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นนะครับ นี่นะครับริมเพลาข้อเหวี่ยงนะครับรอยขาดมานะครับ สันนิษฐานว่ารถคันนี้ ตกน้ำมานะครับ ถ้าตกน้ำนะครับสังเกตดูง่ายๆ ริมจะขาดนะครับ หรือว่าริมขาดด้วยไม่นั้นก็ขันมูเล่ข้อเหวี่ยงหลวมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ริมก็ขยับไปครึ่งริมอย่างนี้นะครับเกือบขาดนะครับ แต่คันนี้ขาดเลยนะครับน่าจะตกน้ำมา อ่าแล้ว อ่า หม้อกรองดูดน้ำเข้าห้องเผาไหม้นะครับทำให้ก้านอัดอากาศ อัดน้ำนะครับ ทำให้ ทำให้หยุดหมุนนะครับทำให้ล้อช่วยแรงกระแทก ริมเกือบขาดริมขาดเลยนะครับตัวนี้ ก็ ริมที่ขาดที่ทำให้เพื่อ ลด ลดความเสียหายนะครับลดการเสียหาย สำหรับรถคูโบต้านะครับถ้าริมขาดจะลดความเสียหายสำหรับก้านสูบ ถ้าริมไม่ขาดก็ ก้านสูบจะคดนะครับหลังฝาเสื้อสูบด้านหลัง